แอฟ ทักษอรงานเข้า โดนถล่มไม่ได้เรื่อง เรียกได้ว่าหลายคนคงรู้จักกันเป็นอย่างดีสำหรับสาวแอฟ ทักษอร ผู้หญิงสุดเพอร์เฟกต์ที่เพียบพร้อมไปด้วยความเรียบร้อยอ่อนหวาน และวางตัวได้ดี แม้จะทำงานอยู่ในวงการบันเทิงมานานกว่า ยี่สิบ ปี ก็ไม่เคยมีข่าวเสียหาย ไม่แปลกใจทำไมใครๆถึงรักและให้โอกาสเธอหลังจากที่สาวแอฟได้มาทำหน้าที่พิธีกรรายการสามแซ่บแทนม้าอรนภา ซึ่งต้องบอกเลยว่าทำเอาแปลกตาสุดๆไปเลย เพราะทางด้านสาวแอฟนั้นได้พลิกบทบาทจากสาวเรียบร้อยมาเป็นสาวแซ่บ แต่ก็ยังมีดราม่าเกิดขึ้นมาจนได้ เมื่อมีชาวเน็ตรายหนึ่งเข้าไปแสดงความคิดเห็นว่าการถ่ายน่าจะให้ซ้อมก่อน แอฟไม่ได้เรื่องเหมือนตัวถ่วงรายการ ซึ่งงานนี้ต่างก็มีชาวโซเชียลต่างเข้ามาถกเถียงกันสนั่นเลย อย่างไรก็ตาม ทางทีมงานของเราก็ขอเป็นกำลังใจให้สาวแอฟด้วยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจาก siamnews dot com อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ